สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไอซ์นะคะ วันนี้ไอซ์มีหนังสือดีๆมาแนะนำคุณแม่นะคะ ด้วยเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นเดือนวันแม่นะคะ ก็เลยมีหนังสือดีๆ มาแนะนำคุณแม่เป็นนิทานนะคะสองภาษา เป็นของสำนักพิมพ์ เอ็ม ไอ เอส นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าได้เวลานอนแล้วนะ เจ้าแกะจอมซ่านะคะ ตัวนี้เป็นหนังสือสองภาษานะคะ ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะ แล้วเล่มนี้ยังพิเศษคือว่ายังใช้กับปากกาพูดได้ด้วยนะคะ ราคาเล่มละอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ถ้าลูกค้ามีบัตรสมาชิก ซี เอ็ด การ์ดนะคะ ลดทันทีเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นภาพสีด้วย แยกทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษอยู่คนละหน้านะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่จะแนะนำคุณแม่นะคะ ชื่อว่าปีเตอร์ตัวเหม็นยอดนักกินถั่วลันเตาตัวยงนะคะ อันนี้ก็เป็นนิทานสองภาษาเหมือนกัน มีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ ราคาเท่ากันเลย เจ็ดสิบห้า บาท ถ้าลูกค้ามีบัตรสมาชิก ซี เอ็ด การ์ดนะคะ ลดทันทีเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเล่มนี้ยังพิเศษคือว่ายังใช้กับปากกาพูดได้ได้นะคะ ตัวนี้ก็ มาซื้อกันได้นะคะ ที่หน้าร้านแล้วอีกอย่างตัวนี้เล่มนี้นะคะ ได้รับรางวัลหนังสือภาพดีเด่นปี สองพันเก้า ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆหนูๆมากเลยนะคะ แล้วเดือนนี้ยังมีโปรโมชั่นคือถ้าซื้อหนังสือ เอ็ม ไอ เอส นะคะ ที่ร่วมรายการ หน้าร้านนะคะ แถมฟรีเลยตัวนี้เป็นการ์ดตัวเลขนะคะ หนึ่งถึงยี่สิบ มูลค่าอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะคะ นี้ได้ไปฟรีเลย ยังไงติดตามโปรโมชั่นได้นะคะ ที่ในเพจของ SE-ED Book Center นะคะ หรือว่าเพจ ของสาขานั้นๆได้เลยนะคะ ลูกค้า ยังไงฝากโปรโมชั่นนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เสียสวัสดีค่ะ